สวัสดีครับนักเรียนก็ สวัสดีนักเรียนทุกท่านนะครับ วันนี้ครับพอดีว่าได้ เมาส์ปากกาใหม่มาก็ จะลอง ทดลองใช้ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้จะสอนเรื่องการบวกเลขหลักสิบ นะครับ การบวกเลขหลักสิบกับหลักหน่วยก็แล้วกันง่าย ๆนะครับ การบวก ลายมือก็เพิ่งหัดเขียนนะครับ หลักสิบนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยนะ กับ หลักหน่วยนะครับ โอเค เริ่มจากง่ายๆก่อนนะครับ ก็คือ ข้อ1เลยแล้วกันนะครับ มาดูข้อ1หลักสิบนะครับ ก็คือมีอยู่2หลักใช่ไหมสมมติว่า11นี้นะครับ11ก็เป็นหลักสิบแล้วนะครับ หน่วย10ใช่ไหมครับ ทีนี้บวกกับหลักหน่วยนะครับ บวกง่ายๆก่อนสมมติ11บวก1นะครับ ก็เอาเรามองจากด้านบนลงมาด้านล่างอย่างนี้นะครับ เวลาบวกนะครับ มองจากด้านบนลงมาด้านล่าง สมมติ ข้อนี้นะครับ ก็เอา1เนี่ยบวก ขึ้นไปเอา1ด้านบนเนี่ยบวกลงมา สมมติหลักหน่วยก็บวกกันนะครับ บวกกันตามหลัก แต่ละหลักนะครับ หน่วยก็บวกหน่วย10ก็บวก10นะครับ ถ้าบวกหน่วย ได้มีค่าเป็น10ออกมาก็ทดไปด้านหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเค ตรงนี้ก็หน่วยบวกหน่วยก็1บวก1ได้2นะครับ ตรงนี้10เป็นหลัก10นะครับ ไม่มีตัวบวกด้านล่างนะครับ ตัวบวกด้านล่างตรงนี้ไม่มีนะครับ ก็ ดึง1ลงมาได้เลยก็เป็น12นะครับดังนั้น11บวก1ก็เป็น12นะครับ นี้มาดูข้อ2นะครับ ข้อ2 11นะครับ บวก5ดูนะครับ บวก5 1บวก5ได้6นะครับ1บวกด้วย1ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาได้เลยก็เป็น16นะครับ โอเคนะ ไม่ยากนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ นี่มาต่อนะครับ ข้อ3ข้อ3สมมติ25บวก5นะครับ25บวก5ตรงนี้5บวก5นะครับ5บวก5ได้เท่าไหร่นะ5บวก5ได้10ใช่ไหมฮะ10เนี่ย ครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็น0ใช่ไหมฮะส่วน1เนี่ยก็ทดไปด้านบนนะครับ ทดไปด้านบน2บวกกับอะไรมีไหมไม่มีนะครับ ก็มาบวกกับ1ได้เป็น3นะครับ ก็25บวก5ก็ได้30นะครับ ต่อมานะครับข้อ4นะครับ ข้อ4อะไรดีข้อ4 55ครับบวก6ครับ ก็บวกกันนะครับ5บวก6ได้11ใช่ไหมฮะ11ก็ตั้ง1 นะครับตั้ง1ตั้ง1ทด1นะครับ5บวกอะไรมีไหมไม่มีก็เอามาบวกกับที่ทด1ก็เป็น6นะครับก็ได้61นะครับ ต่อมานะครับข้อ5นะครับ จะทำไปเรื่อยๆนะครับข้อ5นะครับข้อ5อะไรดีครับ77นะครับบวกด้วย4นะครับ7บวก4ได้11นะครับ11ก็ตั้ง1ทด1นะครับ7บวกอะไรมีไหมไม่มีก็บวกด้วย1เป็น8นะครับก็ได้81นะครับ ข้อ6นะครับข้อ6อะไรดี82นะครับ82บวก8นะครับ8บวก2ได้10นะครับก็ตั้ง0ทด1นะครับตั้ง0ทด1 8บวกอะไรมีไหมไม่มีก็บวก1เป็น9นะครับก็ได้90นะครับโอเคนะ ข้อ7นะครับ อะไรดีครับ90บวก9นะครับ0บวก9ได้0บวก9ได้9นะครับดึงลงมา9มีตัวบวกไหมไม่มีก็ดึงลงมาเลยก็ได้99นะครับต่อมาข้อ8สุดท้ายนะครับ99บวกอะไรดีครับ บวก1นะครับ9เดี๋ยวจะได้1 9 9บวก1ได้10นะครับ10ตั้ง0ทด1นะครับ ตั้ง0ทด1 9มีตัวบวกไหมไม่มีก็ไปบวกกับที่ทด1เป็น10นะครับ10ก็เขียนลงมาเลยเพราะฉะนั้นก็จะได้100นะครับ ประมาณนี้นะฮะไม่ยากนะครับ ลองฝึกกันดูนะครับเด็กๆวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ